ในวันคืนที่เหนื่อยล้าวันเวลาที่ผิดหวังหมดแรง ไร้สิ้นพลังจะลุกขึ้นเดินก้าวต่อไป ทำให้เราได้เรียนรู้การเดินทางที่โหดร้ายจะหล่อล้อมผลักดันให้เราเข้มแข็ง บทเรียนที่เราต้องก้าวผ่าน
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บเพื่อนๆ
บ
ตอนนี้ก็ยังอยู่กับ
กุ้งสป
กุ้งสปนะครับ
ครับผม
คลิปนี้นะครับตามที่บอกไว้เราจะมาคุยกันเรื่อง ความที่เราผิดพลาดเรื่องคดีอะไรและเข้าไปในเรือนจำและชีวิตข้างในเป็นยังไงบ้าง
โอเค
กุ้งพลาดคดีอะไรครับตอนนั้น
ผมถูกหมายจับ คดีร่วมกันทำร้ายร่างกายครับ
ทำร้ายร่างกาย
ร่วมกันทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ ชิงทรัพย์ แล้วก็ปล้นทรัพย์
ครับ
และอาวุธปืน
โอ้โหรวมแล้วกี่คดีเนี่ย
นะครับ มันหลายคดีทั้งหมดมัน6คดีครับ
ทั้งหมด6คดี
ใช่แต่ว่าไปโดนอายัดข้างใน2คดี
2คดี
ใช่
อ๋อ
โดนอายัดคดีโทรมหนักมากคดีนี้
อ๋อมีคดีโทรมด้วย
ใช่มีโทรมด้วยไปโดนอายัดข้างใน คดีโทรมนี่ไม่เป็นหมายจับอะแต่ว่า
อ๋อ ครับ
มันมีเด็กถูกจับแล้วก็ซัดทอดมาหาเราตอนเราอยู่ในเรือนจำ
อ่ะทีนี้เราโดนจับที่บ้าน
ใช่ใช่ที่บ้านครับ
แล้วไปยังไงไปเข้าไปสอนอไหนก่อน
บางพี
สอนอบางพี
ใช่บางพีเลย
แล้วก็ส่งไป
ส่งไปที่ คลองด่าน
เรือนจำคลองด่าน
เรือนจำกลางสมุทรปราการ
อ๋อเรือนจำตอนนั้นยุคนั้นนี่ปากน้ำนี่คือยุบไปแล้ว
ยุบไปแล้ว
ก็คือไปอยู่รวมมันที่
ครับ
คลองด่าน
ใช่ใช่ที่คลองด่านตอนนั้นอายุ19
โอ้แล้ว เป็นยังไงบ้างชีวิตเข้าไปในเรือนจำทีแรกเข้าบำบัดตอนนี้เข้าบำบัดไอ้เข้าฟื้นฟู
ใช่เข้าฟื้นฟู ใช่
ก็ว่าแย่แล้ว
แย่แล้ว
ไปในเรือนจำเป็นยังไง
ไปในเรือนจำทีแรกเลยนะ คือวันแรกที่มันเป็นตอนมืดแล้วอะค่ำๆแล้ว
ค่ำแล้ว
หิวข้าวแล้วตอนนั้นอะเข้าไปแล้วคือสภาพหิวมากเพราะว่าเราอยู่โรงพักเราไม่ได้กินอะไรเลยกินไม่ลง
ครับ
พอเข้าไปแล้วช่วงมืดๆหิวข้าว เข้าไปเจอข้าวแดงตอนนั้นยังเป็นข้าวแดงอยู่นะปี 49ใช่ตอนนั้นผมอายุ19นะครับ
เขาแดงอยู่ ครับ
19ปีกับอีก ไม่กี่เดือนหรอก
ครับ
ครับเห็นข้าวแดง เราคิดว่ามันเป็นข้าวผัด
เหมือนกัน เหมือนกันทุกคนพวกผมก็เป็นแล้วเป็นไงกัดเข้าไป
อืม ดังกวบ
โอ้โหเหมือนกันเลยนะนี่
เหมือนกินข้าวเปลือกแช่น้ำอ่ะ
โอ้โห
ข้าวแบบดิบๆแช่น้ำให้มันนิ่มๆอย่างเงี้ย
โอ้โห
คิดถึงแม่เลย
โอ้โห
แต่ตอนนั้นเรารู้แล้วไม่มีใครช่วยเราได้แล้ว
ครับ
เพราะคดีมันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ครับคิดแล้วว่าไม่มีใครช่วยได้เราต้องช่วยตัวเองแล้ว
ครับ
คือต้องอยู่กับมันให้ได้
ต้องอยู่ให้ได้
คือน้ำตาไหลอ่ะเราก็ปาดน้ำตา
น้ำตาไหลเลยนะ
ใช่แต่ว่า มันยังมีโชคดีอยู่อย่างคือว่าเพื่อนเราเนี่ยเยอะ
อ๋อมีเพื่อนเราที่
ใช่ที่เราคบอยู่ข้างนอกมันเกเรกันเยอะมันก็ทยอยกันโดนจับเข้าไปโดนเกมเข้าไปเกมเข้าไป
ล่วงหน้าเข้าไปก่อนแล้ว
ล่วงหน้าเข้าไป มันก็มาเรียกเราเฮ้ยเพื่อน กูเองกูเองเพื่อนไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวค่อยคุยกันอะไรเงี้ย ใจเราก็ชื้นหน่อยเพราะตอนนั้นผมเข้าไปในอายุ19อ่ะตอนนั้นอ่ะคือหน้าผมอ่อนมาก แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมกลัวคืออะไรรู้ไหม กลัวโดน ไอเนี่ยโดนเอาตูดอะเขามองแบบเป็นหน้าอ่อนเนี่ยคือผมกลัวมาก
กลัวเสียสิ่งที่ทูเวลนะ
ใช่กลัวมากตอนนั้น
ถูกต้องเพราะว่าสภาพตรงนี้เนี่ยแล้วหน้าตาดีนะ
ตอนเด็กๆผมน่ารักมากเลยอะ
และ และตอนและหน้าตาเขาจะเรียกว่า หน้าอ่อนตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่
และขาวๆด้วย
ใช่คือผมกลัวมาก
อ่า โอเค
พอเพื่อนตะโกนลงมาเสร็จแล้วก็
ใจชื้น
กูใจชื้นแล้วคงไม่มีอะไรละ
โอเค
อ่ะฮะ
เรื่อง
ก็ขึ้นเรือนนอนไปเขาก็สอบประวัติซักประวัติเพื่อนเราก็ตะโกนมาฝากเรียบร้อยแล้วกับหัวหน้าห้องอะไรเงี้ยนะเฮ้ยฝากดูเพื่อนกูด้วยนะเว้ยเพื่อนกูอยู่ด้วยกันข้างนอกเฮ้ยน้องกูอยู่ด้วยกันข้างนอกเว้ยฝากด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จัดที่หลับที่นอนให้เราสบายหน่อยใช่ไหมห้องคนใหม่ ก็ไม่มีอะไรแล้วพอหลังจากนั้นอะเช้ามาแล้วก็ ทำกิจวัตรปกติมาตัดผมตัดอะไรเขาก็พาเราไปซักประวัติอะไรเงี้ย มันก็ถามว่า รู้สึกกลัวไหมตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นนะเข้าไปในคุกใหม่ๆรู้สึกตื่นเต้นมากกว่า
ครับ
แล้วก็เอาจริงๆตอนนั้นเป็นวัยรุ่นคือไม่ได้คิดอะไรแล้ว
คือขนองอยู่
ได้เจอเพื่อนด้วย
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็คิดได้เจอเพื่อนเว้ย มันก็ใช่เว้ยชีวิตที่กูต้องการคงเป็นแบบนี้หรือเปล่าวะผมก็คิดอย่างนี้นะเพราะว่าตอนนั้นเราบ้าเพื่อนอยู่อะ
ครับ
คือไม่เคยนอนคนเดียวต้องมีเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนตลอด
ครับ
ครับ จนแม่ผมบอกว่าผมได้เป็นคนที่ขี้เหงาอะไรเงี้ยคือต้องมีคนมาอยู่ด้วยตลอดเลยอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวไม่ได้เนี่ยพอเข้าไปในคุกเฮ้ยมันใช่เว้ย
ครับ ครับ
มันนอนกันหลายๆคนไม่มีแต่เพื่อนฝูงทั้งนั้นเลย
ครับ
คงจะสนุกอะไรเงี้ย
<laughs> ตอนนั้นนะตอนนั้น
เอาจะ ใช่ พอไปเจอฝึกรับคนใหม่เท่านั้นแหละ
รู้เรื่องเลยคราวนี้
รู้เรื่องเลยฝึกวันละ4 ชั่วโมงตอนเช้าตากแดด
โอ้โห
คือไม่มีใครช่วยกูได้แล้วชีวิตนี้กูต้องสู้ด้วยตัวเองแล้ว
โอ้โห
คือฝึกล้มลุกคลุกคลานคลุกกับหินคลุกกับปูนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อยู่งั้นเนี่ย
ใช่แล้วปวดไปหมด
โอ้โห
แขนขาเราคิดดูสภาพเราติดยาแล้วเข้าไปเจอฝึกแบบนั้นหนักๆอ่ะ
ร่างกายมันยังปรับสภาพไม่ได้
ใช่ไม่ไหวทนฝึกเขาต้องฝึกทั้งหมด1
ครับ
เดือนนะครับ
อือฮึ
แต่ผมว่าทนฝึกได้อยู่ประมาณ7 วัน 8 วันคือเต็มที่แล้วล้าไปหมดร่างกายแย่มาก
ครับ
ขอตังค์แม่แล้ว เพราะมันมีลู่ทางอยู่ตอนนั้นอ่ะ
อ่าเราสามารถ
คือสามารถเอาเงินมาเสีย5,000แล้วไม่ต้องฝึก
ใช้ตั๋วได้ตอนนั้น
ใช่คือจ่ายตั๋วได้
เออ
คือเขาต้องการฝึกให้เราตั๋วไหลอยู่แล้วจ่าฝึกอ่ะจ่าฝึกนี่ก็เป็นนักโทษด้วยกันอ่ะเป็นผู้ช่วยเหลือครับ
อ่า ครับ
ข้างในเขาเรียกกันผชลจ่าฝึกอะไรเงี้ย
ครับ
คือเราก็สามารถจ่ายใต้โต๊ะให้เขาได้เป็นบุหรี่5,000 บาทอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนั้นอ่ะเป็นอย่างนั้นเราก็เสียตั๋วไป คือเดือดร้อนแม่อีกแล้ว
คือใช่ก็ต้องเดือดร้อนเหมือนเดิม
ใช่เดือดร้อนครอบครัวอีกแล้ว
ครับ
ก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นแล้วก็เริ่มเกเรแล้วทีนี้
อืม
คือเจอพวกเยอะอ่ะ
เราก็เริ่มแบบว่าเรามีพวกเยอะนะ
ใช่มีพวกเยอะ
แล้วของด่านบ้านโซนบ้านเราด้วย
บ้านเราด้วยใช่ คือเกเรอ่ะเป็นเด็ก เรียกง่ายๆเด็กเหี้ย
เออ
สมัยนั้นเด็กเหี้ยคืออะไรไม่ได้เลยเฮ้ยมึงมองหน้ากูไหมวะอะไรเงี้ย
เราก็
แบบไปแล้วเพื่อนก็เฮตาม
ล่อแล้ว
บางทีเราก็เฮตามเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ย ครั้งแรกเลยที่มีปัญหาแล้วโดนเจ้าหน้าที่ตีแย่เลยนะคือผมไปเยี่ยมญาตินะแล้วผมเห็น แฟนของเพื่อนรุ่นพี่ผมอะ มาเยี่ยมใครก็ไม่รู้ นะฮะ ไปออกตัวให้เขาไง เฮ้ยเยี่ยม แล้วเมียพี่กูมาเยี่ยมมึงได้ไงวะเนี่ยเข้ามาในแดนก็โซโล่เลย
เออ เล่นเลย
เล่นเลย
โอ้โห
โดนตีเละเลยผม
โอ้โหเล่นได้ไหม
เละแล้วโดนย้ายแดนคนเดียวเดี๋ยวตีตวนย้ายแดนคนเดียวพวกเพื่อนๆอีก10
ย้ายคนเดียวเลย
กว่าคนโดนขังซอยหมด
โอ้โห
เพราะผมเป็นต้นเรื่องไง นั่นงานแรกเลย
อืม
คราวนี้ติดเครื่องยาวมาเลย
พอทีงแล้วเราติดเครื่องแล้วคันนี้ย
ใช่ไปที่ไหนก็มีเรื่องทีนี้
มีตลอดเลย
ใช่ครับมีตลอด
อืม
อยู่บ้านเราเราได้เปรียบดิ
ใช่ของด่านบ้านเราพวกเพื่อนเราเยอะ
ใช่ แล้วผมก็ตัดสินมา รวมแล้วนะทุกคดีสู้แพ้มั่งชนะบ้างนะมีของผมมีคดีทั้งหมดนะมีร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับอาวุธปืน
อาวุธปืน
ครอบครองยา
ครอบครองยา
แล้วก็ปล้น
ปล้น
ชิง
ชิง
แล้วก็โซม
แล้วก็โซม
ใช่โซมนี่มาทีหลังสุดเลย
โอ้โหหกคดี
6 คดีสู้แล้วเบ็ดเสร็จแล้วผมตัดสินมาทั้งหมดน่าจะประมาณ38 ปีตอนนั้น
อือหือ
เกินโควต้าที่เขาจะรับได้ดิเรือนจำสมุทรปราการอ่ะ
คือ ของด่านรับไม่ได้แล้ว
ไป <laughs> เชิญในประเทศแล้วมึงดื้อด้วยมึงเด็กไม่ดีอะไรเงี้ยไปเชิญในประเทศ
เออเขาอยากให้ไปอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ
อืม
เขาก็เนรเทศผมไปอยู่ที่ เรือนจำกลางคลองเปรม
ไปคลองเปรม
สุดยอด
เดี๋ยวก่อนไปคลองเปรมเดี๋ยวย้อนคลองด่านนิดนึงคลองด่านเนี่ยมีกี่แดนครับ
คลองด่านมีทั้งหมด7 แดน
เจ็ดแดนเข้าไปแรกๆก็เป็นแดนแรกรับก่อน
ใช่ครับ แรกรับ
แรกรับอยู่แดนไหน
แดน2ตอนนั้น
แดนสองใช่ไหม
ใช่สมัยที่ผมอยู่เป็นแดน2
อ๋อก็คือถ้าเทียบคลองด่านนะ กับที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยกับคลองเปรมเนี่ยความใหญ่โตผิดกันเลยไหม
โอ้โห เอาคลองด่านมา3คุก
คลองด่าน3คุกถึงจะเท่าคลองเปรม
ใช่
หนึ่งคุก
ใช่
โอ้โห
ความกว้างใหญ่มันใหญ่มาก
ใหญ่โตมาก
ใช่แต่ละแดนใหญ่มาก
เขาถึงเรียกแผ่นดินใหญ่อะไรอย่างงี้ป่ะ
ถูกต้อง
โอ้โห
เพราะเนื้อที่เขากว้างมากที่นั่น
นี่ฮะแล้วเดี๋ยวไปกันต่อที่คลองเปรมเลยเข้าไปแล้วเป็นไงไปเจอใครมั่ง
ผมเข้าไปที่คลองเปรมผมย้ายไปกับคู่คดี
ครับ
ครับคู่คดีผมชื่อโกะนะ
ครับ
ย้ายไปแล้วก็มีเพื่อน คนละคดีอ่ะคือเพื่อนจากเนี้ยย้ายไปพร้อมกัน
ครับ
อีก2คน
ครับ
ย้ายไปทั้งหมด4คน
4 คน
ก็ไปลงที่ แดน 6 แดน6ของเปรมก่อนแดนแรกรับตอนนั้น
แดน 6 อ๋อคลองเปรมแรกรับนี่คือแดน6
ใช่ครับ
คลองเปรมมีกี่แดนครับ
โอ้โหผมจำไม่ได้แล้ว10กว่าแดนมั้ง
10 กว่าแดนนะ
ใช่10กว่าแดน12แดนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เอาที่จำได้นะก็คือถ้าผิดต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันนานแล้ว
ครับ อ่าฮะ มันนานแล้ว
ครับ
ทีนี้พอเราย้ายไปลงอ่ะลงกัน4คนนะครับที่แดนนั้น เสร็จปุ๊บ เราไปเจออะไรที่แปลกหูแปลกตา ที่เราตกใจอ่ะ ตอนแรกเลยเหยียบเข้าไปในแดนเลย
ครับ
ไปเจอผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ตรงทางขึ้นเรือนนอน
เออ ครับ
ผมก็มองเฮ้ย ยาวถึงหลังเลยนะ
เฮ้ยมายังไงวะ
เฮ้ย นี่มันใช่ป่าวะเขาอยู่รวมกันเหรอวะแดนหญิงแดนชายเราอยู่แต่คุกบ้านนอกไง
เออเออ
ไปเจอกรุงเทพเข้าไปเรางงเลยเฮ้ยมันมาจากไหนวะเนี่ย
ครับ
เราก็เดินตะล่อมตะล่อมเข้าไปดูใกล้ๆนะชวนเพื่อนไปดูเฮ้ยไปดูเพื่อนกันหน่อยดิเพื่อนก็บอกเฮ้ยกระเทยเปล่าเราบอกเฮ้ยกระเทยไว้ผมอย่างนี้เลยวะเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆมันเหมือนผู้หญิงจริงๆเลย
เหมือนมาก
ใช่แต่เขาเป็นสาวเพศสองเป็น
เพศสอง
กระเทย
อืม
มันสวยมากเลย
ครับ
เราบอกโหนี่มันไม่ใช่ธรรมดานี่หว่าคุกนี้
โอ้โหแล้วเราติดมานานแล้วด้วยคราวเนี้ย
ใช่
เราก็อยากรู้อยากเห็นอยากดู
เออเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะเราก็งง พอเสร็จปุ๊บ ก็ ไม่เจอตอนนั้นก็มีเด็กสปมารับคนหนึ่งอะชื่อตั้มคือเพื่อนกันนี่แหละ
ครับ
เจอกันที่คลองด่านแต่เขาย้ายไปก่อน
ครับ ครับ
เขาก็มารับผมไปบอกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวตรงนี้ว่ากินข้าวด้วยกันนะอาบน้ำตรงนี้ซักผ้าตรงนี้เพื่อนอะไรเงี้ย ก็ support เราอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เสร็จแล้วเขาก็จำแนกห้อง
ครับ
ผมไปห้องนี้เพื่อนไปห้องนี้คนละห้อง
ครับ
ครับผมก็ไปเจอ ขึ้นไปช็อตแรกเลยผมงงมากเลยคืออะไรรู้ไหม เกม PlayStation
โอ้โห
ไอ้มันมาได้ยังไงวะ
อลังการ
มันใช่หรือเปล่าเนี่ย
งง งงเลย
อ่ะฮะ เสร็จปุ๊บ แค่เกมเพลย์เราก็งงแล้วนะ อยู่ดีๆ มีแบบ เขาเหมือนกับแบบเป็นขาใหญ่ในห้องนั้นนะ แต่ก็รุ่นแก่กว่าเรา 2-3 ปีอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เรียกเราเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อน เล่นน้ำแข็งเปล่าเพื่อน
นั่นไงนั่นไง
ผมก็ทำเป็นฟอร์มเซียนดิ ผมก็เคยเล่นยาแต่ผมไม่เคยเจอน้ำแข็งนะตอนที่ผมอยู่ข้างนอกไม่มีนะครับ
ครับ
อ่ะฮะผมก็บอกเอาเดี๋ยวเพื่อนพอได้อยู่งั้น เออ เขาก็โยนให้ผมมาเอาเพื่อน เหมือนก็ให้ยอดเราอะ
อ่า
เออให้ยอดเราอย่างเงี้ย
ครับ
เออเราถามเราว่ามาจากไหนบอกว่ามาจากสปเพื่อนบอกอ๋อเพื่อนผมสปเยอะเอาเพื่อนเอาไป
ครับ
ผมว่ามันดูมันเล่นยังไงวะ แต่ผมรู้ว่าเขาเรียกยาไอซ์ตอนนั้นอ่ะ เราก็มามองดูไอ้เหี้ยมันเล่นยังไงวะแล้วทีเนี้ยมันมีไอ้เด็กอยู่นอนอยู่ข้างๆผมมันชื่อไอ้ตี
ทำไงวะ
เด็กตัวเล็กๆอ่ะ มันก็มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยนะ
ครับ
มันถามพี่ยืมอุปกรณ์ไหม อุปกรณ์อะไรมึงวะ บอกอุปกรณ์ไงนะพี่มีของไม่ใช่อะไรเงี้ย
เออ
เอาเด้เอาเด้ เองทำให้พี่ด้วยอะไรเงี้ย
เออเออ
มันก็ทำให้เราเสพไปทีเดียวนั้นแหละเขียนจดหมายทั้งคืนเลยพี่
โอ้โห
ดีดไม่รู้ทำไงอ่ะ เขียนจดหมายทั้งคืนเลยจนประมาณตี 2ได้มั้ง มีก้อยคนเดิมแหละถามว่าเฮ้ยเพื่อน ไปบ้านเปล่าไปหาแม่เปล่าเราบอกไปได้เหรอวะคุกเนี้ยเขาให้ไปได้อะเพื่อน
อ่า
ไม่ใช่เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยโทรไปบ้านเปล่า
เออ
เฮ้ยเพื่อนมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ขนาดนี้เลยเหรอนี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะเพราะว่าอยู่สปไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเลยครับยาบ้ายาไออะไรไม่เคยเห็นเลยอยู่สปนี่จะมีแค่ทินเนอร์ ยาแก้ไอ
อืม
แล้วก็พวกยาคนบ้าอะไรพวกเนี้ย
เออ
พวก B5 ไดอะไรพวกเนี้ยครับกินให้เมาเฉยๆ
เออ
มาเจอที่นี่งงเลย ถามว่าไปบ้านไหม เฮ้ย เอาโทรศัพท์มาบอกว่าจะโทรไปหาแม่ไหม เฮ้ยเพื่อนโทรให้ผมจริงเหรอโทรจริงผมก็โทรกลับไปหาแม่เลย
โทรเลยวันนั้นเลย
ใช่โทรเลย เราก็บอกเบอร์เพราะเบอร์แม่เนี่ยอยู่ในสมองเราอยู่แล้วเป็นเบอร์ที่เราจำได้แค่เบอร์เดียวนี่แหละ เราก็โทรหาแม่
ครับ
บอกฮัลโหลแม่ แม่ตกใจเอ้า
เออ
ปล่อยมาแล้วลูกอยู่ไหนเดี๋ยวแม่ไปรับ บอกปล่อยอะไรล่ะตัดมา30
แม่งง
กว่าปีแล้วไง
เออ
แม่ก็ไปศาลด้วยนะที่วันตัดสินนะ ผมก็งงแม่ถามว่าปล่อยมาแล้วเหรอบอกเนี่ยผมยืมโทรศัพท์เขาโทรมีโทรศัพท์ด้วยลูกข้างในอ่ะบอกมีนะเขาแอบเจ้าหน้าที่โทรอะไรเงี้ยเขาเล่าให้แม่ฟังว่ามีไอ้นู่นมีไอ้นี่แล้วแม่เราก็งงมันใช่คุกจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เอองง
สุดยอดมากครับ
อืมที่นั่น
คือหลงแสงสีไปเลยอ่ะ
อืมอยู่นั่นนะ
ใช่ ผมก็กลับมาติดยาหนักอีก
ที่ของเปรมนี่ติดยาหนักเลย
โถหนักมากพี่
ติดอะไรน้ำแข็งตอนนั้น
น้ำแข็ง
โอ้โหยุคนั้น
ติดหนักเลยเราไม่เคยเจออ่ะ
อือหือ
โอ้โหแล้วมันดีดแบบ มันดีดมากอ่ะเราไม่เคยเจออะไรที่มัน
เออแต่ผมก็ไม่เคยผมไม่เคยเล่นนะไอซ์ไม่เคยเล่นตอนนั้นสมัยนั้นผมก็ แปะอย่างเดียว
ครับ
เอออ่ะต่อขอโทษที
มีทุกอย่าง
โอ้ทุกอย่างในนั้นมีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างครับ
เราหนักเลย
ที่ผมไม่เคยเจอข้างนอกผมก็ไปเจอข้างในผมก็เล่นทุกอย่าง
เอาทุกอย่างเลย
ใช่ครับมีผงขาวอย่างเดียวที่ผมไม่เคยหยิบเข็มขึ้นมาฉีด
เอออันตรายนะข้างในนะ
ใช่ผมกลัวเข็ม ผมไม่กล้า
อ๋อ อืม
นอกนั้นผมเล่นหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น E K ยาไอซ์ยาบ้านะครับผงขาวผงขาวนี่ใช้ดมเอา
ใช้อ๋อใช้เหมือนกับ
ใช่ดมเหมือนเคครับ
อืมอืม
แต่ผมไม่ชอบพวกนี้ผมจะเล่นน้ำแข็งอย่างเดียว
ครับ อือหือ
ติดหนัก หลังจากนั้นน่ะ ผมก็ย้ายจากแดน6ประมาณเดือนหนึ่งนะต้องจำแนก ทุกคนต้องแยกย้ายกันแล้ว พวกเพื่อนๆเราที่ย้ายมาด้วยกัน4 คนกับคู่คดีด้วย
ครับ
คือต้องแยกแล้วทีนี้เกิดความเคว้งคว้างแล้วทีนี้
อ่า
ผมไปลงแดน4
ลงแดนสี่ตอนนั้นปีไหนนะตอนนั้น
ปี52
52ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
น่าจะ52ปลายปี
ครับ
ไปลงแดน4เท็กซัสมีทุกอย่างเหมือนกัน
อือหืออลังการเลยทีนี้
ผมกลับไปติดยาอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้ครับแต่ผมกลับไปติดยาหนักมาก
ครับ
ติดยาหนักคือช่วงแรกๆก็คือจะโทรไปขอเงินแม่ที่บ้านอย่างเดียว ครับโทรไปขอเงิน แม่ถามว่ามาทำอะไรลูก เอามาเสพยาแม่ติดยาอีกแล้ว
อืม
ครับแม่เราก็ร้องไห้อะไรเงี้ยเราก็สงสารเขาแต่เราติดยาไง
โอ้เราบอกแม่ตรงๆเลย
ใช่
แม่ก็ให้
แม่ให้ไม่สงสารเราไงกลัวเราไปมีเรื่องไง
เพราะเราอยู่ข้างในอยู่มันก็ทุกข์อยู่แล้วนะ
ใช่เขาคิดว่าถ้าเราไปมีเรื่องมีอะไรเราจะไม่ได้กลับบ้านอะไรเงี้ยเราอาจจะไปถูกคนอื่นเขารุมทำร้ายอะไรเงี้ยเขาคิดไปต่างๆนานาเขาก็ให้เราอะทั้งๆที่เขาก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ
ครับ
ใช่ทางบ้านเขาก็จะรวมๆเงินกันมาพวกพี่น้องผม
ครับ
พวกน้าๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือจะให้มาผมก็จะเสพยาหนัก เสพหนักถึงขนาดแบบ ไม่มีเงินไปจ่ายเขาอะพี่ โดนรุมกระทืบเงี้ย
โอ้โห
ก็เคย
อืม
ผมอะไปรับงานแบบ ไปเตะเขาก็เคย แบบรับงานเนี้ยให้ผม10,000อย่างเงี้ย
เพื่อที่จะเอาเงินไป
ซื้อยา
ซื้อยามาเสพ
ใช่
อือหือ
คือทำทุกอย่างอะครับ ไปรับจ้างเขาไปเตะเขาทีอย่างเงี้ยยอมเกมโดนเจ้าหน้าที่ตีอย่างเงี้ยเพื่อซื้อยาเสพพี่ว่าผมติดหนักมากเลยนะผมเสียคนไปเลย
อืม ครับ อือหือ
คือไม่มีตังค์ไปจ่ายค่ายาโดนเขาปิดกล่องมาอย่างเงี้ยก็เคยครับ
อืม
แทงเขาก็เคยคือหลุดยาอะไรเงี้ย
ครับ
คือมันเป็นอะไรที่แบบ มันแย่ไปในชีวิตอะ
ชีวิตตอนนั้นก็คือดูแบบแย่มากและ
ใช่ติดคุกก็แย่อยู่แล้วอะ
โทษก็ตั้ง
โทษเยอะ30 กว่าปีใช่ครับ
30 ปีด้วยอืมเครียดด้วย
คือวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยอยู่กับซอยขังซอยเดี๋ยวขังอีกแล้ว6 เดือน
ก็คือไปรับงานเตะเขามั่งแทงเขามั่ง
ใช่
แล้วก็ขังซอย
เกมเสพบ้าง
เกมเสพมั่ง
ครับไปแทงเขาบ้าง
โอ้โหเล่าตอนนี้มั่งดีกว่าตอนที่เราโดนกระทืบอะพอเล่าได้ไหม
ได้เล่าได้ครับ
อันเนี้ยเล่าได้อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ไปทำใครเราโดนทำ
ได้ครับ ใช่
เป็นยังไงเขาปิดกันยังไงตอนที่เราแบบว่าไม่มีเงินจ่าย
ไม่มีเงินจ่ายเขาก็มาทวงเราดิ
เขามาทวง
ทีนี้ข้างในเนี่ยคำเขาเรียกว่าอะไรอะคำสัญญาหรือว่าคำพูดเนี่ยมันต้องชัดเจน
ครับ
คือคำพูดเราต้องศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ถ้าเราบอกว่า อ้าวเอามาวันเนี้ย สมมติวันนี้วันจันทร์อ้าวเดี๋ยววันเสาร์ผมจัดการให้
อ่า
คือเขาก็จะเชื่อเครดิตเราถูกต้องไหม
ครับ
ผมก็เอามาที 2-3 หมื่นอะ
อือหือ
ซื้อยามาเสพตอนนั้นมันจีหนึ่งประมาณ 8-9 พัน
ครับ
ผมก็จะเอามาที 2-3 หมื่นก็เอามาก็เสพกับเพื่อนๆแต่ถึงเวลาเรา จ่ายเงินเราจ่ายคนเดียว
ครับ
ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น พอไม่มีเงินปุ๊บเขาก็เรียกมาถามเนี่ย ก็เงินไม่มีอ่ะจะให้ทำไงอ่ะ ก็ไม่มีเขาก็รุมกระทืบเอาเดี๋ยวพี่
ลมเลย
ใช่ก็รุมดิ
โอ้โห
สู้บ้างอะไรบ้างแหวกวงล้อมวิ่งหนีมาบ้างอะไรเงี้ย
ก็โดนมาสารพัด
ใช่
เออ
คือเป็นขั้นที่แย่มากชีวิตผมแย่มากตอนนั้นผมคิดอ่ะ
โอ้โหตอนนั้นก็ดูแบบว่ามันก็ เราติดยาด้วยเราไม่มีเงินด้วยแล้วก็โดนกระทืบด้วยเราก็ดีที่ยังฝ่าออกมาได้
ใช่ ใช่
เออหนีก็ต้องหนีชีวิตช่วงนั้นนะ
ใช่
อ่า
คือแย่มันแย่จริงๆคือต้องบิดย้ายแดนหนีมั่งอะไรเงี้ย
ครับ อือหือ
บิดไปขึ้นไปอยู่บนซอยมั่งอะไรเงี้ยไม่มีเงินจ่ายเขาอะพี่มันเป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
คือหนีไปไหนหนีไม่พ้นนะเพราะเขามีทุกแดน
โอ้โห
เครือข่ายเขามีทุกแดนคือจนทำให้เราต้องลุกขึ้นมาแบบ เอาไอ้เหี้ยมึงเอากูก็เอาอะมา
อ๋อสุดท้าย
คราวนี้เจอลาซาโร่ก่อนเลย
อ๋อสุดท้ายเรา คือกูไม่ไหวแล้วกู
อืม
คือมันหนีมันบิดมันจนคือพูดง่ายว่าถอยจน ไม่มีที่จะถอยแล้ว
ใช่
เราก็ต้องสู้
ต้องสู้แล้ว ครับคือโดนบีบคั้นจนแบบกูต้องเอาละ
อ่า อืม
กูคงเริ่มจับเหล็กแล้วอะไรเงี้ย
โอเค
เอาวะเอาก็เอาไม่กลับก็ไม่กลับแล้ว
รู้เรื่อง อ่า
ก็เริ่มพอมีแผลแรกที่แทงเขานี่ก็คือแบบ ที่แทงเขาเลยนะฮะคือเขาด่าแม่ผมหรือพ่อผมนั่นแหละผมจำไม่ได้แล้ว แต่มีพ่อหรือแม่เนี่ยหลุดออกมา
ครับ
ผมก็แทงเข้าไปเลยที่คอเลยปึ๊ก
แทงเลยปึกเลย
ใช่
อือหือ
แผลนั้นที่แทง คือไม่ได้อยากจะแทงด้วยไม่ตายพี่
ตายไหมตายไหม อ๋อ
โชคดีที่เขาไม่ตาย
อ่า
โชคดีที่เขาไม่เอาเรื่องผมด้วย
เขาไม่เอาเรื่องด้วย
ใช่เพราะว่าเขาคงรู้ตัวว่าเขาผิดและอีกอย่างเราก็เคยรู้จักกันด้วยอะไรเงี้ยเขาตัวใหญ่ไง
อ่า อื ม ครับ
ทีนี้พอเขามาหาเรื่องเราเราก็ต้องใช้อาวุธแล้วอ่ะ
เอาอ่ะ ครับ
คือไม่ถ้าตัวเนี่ยสู้ไม่ได้แน่ผมก็คิด
ครับครับ
ผมก็กดเข้าไปที่คอเลยปักเข้าไปเนี่ย
ปึกเข้าไป
ใช่ ก็ถอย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 ไป เสร็จปุ๊บผมก็เกมแผลนั้นผมไปขังมี9 เดือน
อ๋อขึ้นซอย9 เดือน
ใช่ครับโดน เสพด้วยเหล็กแหลมด้วยทำร้ายร่างกายด้วย
เหล็กแหลมด้วย โอ้โห
อย่างละ3 เดือนขังยาวเลย
แล้ว แล้วโดนตีรู้เรื่องไหม
โดนตียับเลยลงมาจากห้องเพราะผมแทงบนห้องไง
โอ้โห
แทงบนห้องนอนเหล็กเนี่ยอยู่ในหมอนเรา
ครับ
ครับผมจะมีเหล็กใส่ไว้ในหมอน
ใส่ไว้ในหมอน
ใช่ คือเก็บไว้ป้องกันตัวอะไรเงี้ย
อืม ครับ
คือรอบนั้นขัง9 เดือนเสร็จเขาก็เรียกมาไกล่เกลี่ยกันที่ฝ่ายควบคุมนะ
ครับ
ไอคนเนี้ยเพื่อนคนเนี้ย ผมเรียกเขาว่าเพื่อนดีกว่าเพราะเขาดีกับผมเขาไม่เอาเรื่องผม เขาก็บอกว่าเพื่อนเราไม่เอาเรื่องแกนะอะไรเงี้ย
อ่า
เราจบกันแค่นี้นะ ผมก็โอเค ขอบใจมาก ก็โอเครู้สึกดีอะ
อ๋อ
ที่ไม่โดนต่อคดีด้วย
แล้วเขาก็ไม่ได้แก้ติดไม่ได้ติดใจไม่ได้แก้ด้วย
ใช่ ใช่ไม่แก้ไม่อะไรคือจบ
เพราะเขารู้ว่าเขามาด่า
ใช่
บุปการีเราก่อน
ใช่ครับประมาณนั้น
อ๋อก็โชคดีมากนะ
ใช่ครับชีวิตผมเนี่ยอยู่เขาบินเนี่ยอยู่ในวงจรนี้ตลอดพี่
อ๋อ หลังจากลาดยาง
เอ้ยไม่ใช่อยู่ในคลองเปรมพูดผิดโทษที
อยู่ ในคลองเปรมนะ
ใช่คืออยู่ในวงเวียนนี้ตลอดเลย
โอเค ครับ
เกี่ยวกับเนี่ยพวกเนี้ยตลอดเลยคือชีวิตผมแย่มาก
ครับ
ครับแย่ถึงขั้นแบบตกต่ำแย่มากโดนเขารุมกระทืบโดนอะไรเงี้ยมันแย่จริงนะลูกผู้ชายอ่ะ
อืมใช่ใช่
แต่ผมก็ไม่เคยหนี
ครับ
คือผมรับผิดทุกอย่างแล้วผมทำอะไรผิดผมจะรับแต่ถ้าอะไรที่ผมไม่ผิดผมก็จะไม่ยอม
ครับ ครับ
นั่นนะคือนิสัยจริงๆของเราเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
จน อยู่ที่นั่น6 ปี
6 ปี
ใช่ คลองเปรม6 ปี
อยู่ในนั้นน่ะแล้วอยู่ที่แดนสี่แล้วมีย้ายแดนไหมเก
ย้ายครับก็ไปขังแดน5ไงเพราะ
ไปทั่วไปหมด
ใช่ครับที่ผมไปก็คือมี6ใช่ไหมย้ายมา 4 4ก็ไปขัง 5ไปขัง5กลับมาก็มาแทงเขาที่แดน4ก็ไปขัง5อีก
ย้ายมาสี่ สี่ไปขังห้า ฮะ อ่า
ไปขัง5แล้วก็ถูกย้ายไปแดน3 ย้ายไปแดน3แล้วก็ถูกย้ายไปแดน2แดนสุดท้ายแล้วที่ผมอยู่คือแดน2
อ่า อ๋อชีวิตก็คือจะวนเวียนอยู่กับการ
คลองเปรม
คือเสพยา
ใช่
แล้วก็
ขายยาอยู่ในนั้นเนี่ย
คือ อยู่ในนั้นน่ะ
ใช่หายอดเสพมั่งอะไรมั่งชีวิตเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ
อืม โอ้โห
ชีวิตไม่ได้สวยงามพี่
ใช่ใช่
มันต้องมีทั้งแผลโดนและแผลบู๊เหมือนกัน
อ่าถูก
ใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นชีวิตจริง
ถูก อืมอันนี้ก็คือทั้ง โดนก็ เล่าได้ก็ขอบคุณมากเลยที่เล่าที่แผลที่เราโดน
ๆครับ
บางคนเขาไม่ค่อยอยากเล่า
ครับผม
เอออันนี้
ไม่มีอะไรเสียหายมันเป็นชีวิตเราจริง
ครับชีวิตลูกชายมันต้องมีบ้างนะนักรบมันต้องมีบาดแผลบ้าง
ใช่ ถูก
จะไม่โดนเลยเป็นไปไม่ได้ผมเข้าไปผมยังโดนกระลุมกระทืบทั้งหอเลย
แล้วมันไม่ใช่บ้านเราพี่
ใช่
เขาบอกว่ามังกรพัดถิ่นหรือสู้งูดินเจ้าที่นี่คือเรื่องจริง
ถูกต้อง
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนี่เป็นเรื่องจริงครับ
อ่าแต่แล้วหลังจากนั้นอยู่ที่คลองเปรม6 ปีแล้ว
ใช่
ไปไหนต่ออ่ะเขาวเนี้ย
เขาบินซิตี้
เขาบินซิตี้โอ้โห
ใช่ คือแรงที่ไหนมาต้องไปจอดที่เขาบินครับ และเขาบินเนี่ยไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณจะสดมาจากไหนคุณจะแรงมาจากไหนคุณลงจากรถคุณหลับไปก่อน
รับก่อนเลยเหรอ
หลับคุณต้อง sleep
เจ้าที่
ด้วยกระบอง
เจ้าที่ล่อก่อนเลย
ใช่คุณต้องหลับไปก่อน
โอ้โห
คือมันโหดจริงๆคือที่ผมบอกเนี่ยคือจะบอกว่ามันโหดมากอย่าได้ลิลองมาติดคุกแล้วอย่าได้เกเรจนมาถึงเขาบิน
ครับ
ครับ แล้วสลบไปแล้วตื่นมาแล้วเขาจะบอกว่าไงรู้ไหมมึงจำคำของกูไว้นะถ้ามึงไม่เลิก เกเรมึงให้ที่บ้านมึงซื้อโลงเตรียมไว้เลย
โอ้โห
ผมก็ทำไงรู้ไหม ครับหัวหน้าผมเลิกแล้วครับ <laughs> ครับหัวหน้าผมเลิกแล้วครับ
ผมเป็นคนดีแล้วครับ
ผมเป็นคนดีแล้ว ผมไม่เอาอะไรเลยตั้งแต่พอไปถึงเนี่ยปุ๊บ ผมพอเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยปุ๊บเขาตรวจฉี่ใช่ไหม เผอิญที่ตรวจเสีย ฉี่ผมขึ้นเป็นสีม่วงพี่ทั้งที่ผมไม่ได้เสพแล้วอ่ะ
เอางามไส้แล้วคราวเนี้ย
เข้าใจไหม 3 คน มีผมนะมีไอ้เบนซ์นครถมแล้วก็มีจอห์นกาญจนบุรี
ครับ
คือ3 คนที่ย้ายไปด้วยกัน
ครับ
ตรวจฉี่เป็นเสพหมดเลย3 คน
ครับ
ทั้งที่เราไม่ได้เสพอ่ะ เราก็งงมากเลยมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
เออ
กูก็ไม่ได้เสพแล้วเราก็บอกเขาเขาก็ไม่เชื่อเขาก็เอาเราขึ้นไปขังอยู่ประมาณ2 เดือนกว่าๆผลมาจากโรงพยาบาลบอกว่าเราไม่ได้เสพ
อ่า
ก็ปล่อยเราลงมา ครับที่แดน7
ที่ไปเขาบินที่แรกนี่ลงแดนเจ็ดก่อนนะ
ใช่ครับจากฝ่ายควบคุมปุ๊บขึ้นไปขังที่แดน7
อ๋อมันมีกี่แดนไม่รู้เขาบิน
เขาบินมีทั้งหมด
เอาเท่าที่จำได้
กี่แดนนะ มันมีหลายแดนพี่ผมจำไม่ได้มีทั้งหมด1 2 3 4ประมาณ7แดนมั้ง
ประมาณ7แดนแล้วผิด
ประมาณ 7-8 แดนนั่นแหละเอ้ย9แดนมี9 แดน
9 แดน
ใช่มี9แดนถูกต้องมี9แดน
โอ้ผิดถูกขออภัยด้วยเพราะว่ามันนาน
โอเค ชัดเจน9แดน
9แดนนะ
ครับ9แดน
อ๋อไปอยู่แดน
แดน7
7ก่อน
ใช่ขึ้นไปขังซอยไงแผลเนี้ยที่ตรวจเยี่ยวเนี่ย
<laughs>
ทั้งที่ไม่ได้เสพเนี่ย
สวยยิ่เป่งเลย
แต่มันก็ เป็นมีเรื่องที่ดีอยู่ซ่อนอยู่คือผมได้เจอเพื่อนที่ดีอะไรเงี้ย
อ๋อได้เจอมันซอย
ใช่เจอบนซอยเพราะเราไปเรากะเราไม่เอาแล้วเราไม่เข้าบ้านใหญ่ไม่อะไรทั้งนั้นคือคุณจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าตอนนั้นถ้าได้อภัยปี59ผมจะกลับบ้านแล้วผมย้ายไปปี58นะพี่ตอนนั้นเขากำลังจะประกาศอภัยกันพอดีเลยลูกของพระเทพ
อ๋อ
สมเด็จพระเทพปี58
ถ้าได้กะว่าถ้าได้ตรงนั้นก็เกือบแล้วอีกนิดเดียว
แต่ลูกปี58ผมไม่ได้เพราะผมไม่มีชั้น
อ๋อทำไมไม่มีชั้น
ผมชั้นเลวไปจากเขาบินเอ้ยชั้นเลวไปจากคลองเปรม
จาก คลองเปรม
ใช่
โอ้โหนชชั้นเลวเลยนะฮะ
ผมอยู่คลองเปรมผมไม่เคยมีชั้นเลยพี่
อืมนี่
คือพอจะขึ้นกลางก็ลงเลวอะ
ถ้าพูดเรื่องชั้นเนี่ย พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่านชเนี่ยเขามีกี่ชั้น พอรู้ไหม
มีไล่มาตั้งแต่ชั้น เลวมากครับ
เลวมาก
นะอันนั้นคือเลวมากนะครับแล้วก็มาเป็นเลว
ครับ แล้วก็เลว
แล้วก็มาเป็นกลาง
แล้วก็กลาง
แล้วก็มาเป็นดี
ดี
ดีมาก
ดีมาก
เยี่ยม
ชั้นเยี่ยม
6ชั้น
มี6ชั้น
6ชั้น
อ๋อ
ชั้นเยี่ยมเนี่ยจะได้อภัยมากที่สุด
ชั้นเยี่ยมนี่คือจะได้อภัยเยอะที่สุด
ใช่เยอะที่สุด
แล้วก็ไล่เรียงลงมา
ใช่
ชั้นเลวมากกับเลวนี่คือ
ไม่ได้
ไม่ได้อภัย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไปชั้นไหน
ผมชั้นเร็วมาก
<laughs> นี่คือชั้นสุดท้ายเลย
แล้วตอนที่มาเหยียบไอ้เขาบินเนี่ยมีชั้นเลวติดมา
อือหือ
เลื่อนจากเลวมากเป็นเลวแล้วพอเริ่มเลวน้อยลงแล้ว
ขยับ เริ่มขยับขึ้นมาหน่อยเออเออ
เริ่มคิดได้แล้วไง คือว่ากูต้องกลับบ้านแล้วมั้ง
ครับ
ถึงเวลาแล้วมั้งที่กูจะต้องกลับบ้านแล้ว
อืม
คือจะต้องเลิกทุกอย่างแล้วมั้ง
อืม
ก็คิดได้ช่วงนั้นแหละมาเจออภัยปี58เราก็ไม่ได้ชั้นเลวอยู่
ครับ
เราก็หวังไว้ว่ากว่าอภัยจะมาเนี่ยน่าจะ60คิดไว้นะ
คิดเอาไว้
58ถึง60นะน่าจะทำขึ้นชั้นเยี่ยมได้แล้ว
อ๋อแล้ว
เราน่าจะกลับปี60
อืมโอ้โหนี่คิดไว้นะคิดวางแผนการกลับบ้านแล้วนะฮะอันนี้ได้คิดได้แล้วหลังจากที่หลับไปวันนั้น
นะฮะ ใช่คือ ไม่เอาแล้ว ใช่
โอ้โหคิดได้เลย
แล้วก็ผมก็พอไปขังที่ตรวจเยี่ยวนั่นใช่ไหม
ครับ
ขังอยู่วันนั้นประมาณ2 เดือนกว่าก็ทำให้ผมได้รู้จักกับเหม่งปากดำใช่สนิทกันเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งเลย
อ๋อรู้จักกับเป็นปากดำด้วย อื
คือออกมาก็ยัง
ม
support ช่วยผมอยู่ตอนเนี้ย
ครับอ๋อแล้วก็คุยกันอยู่
คือ เอาเรียกง่ายๆเลยคือผมอะไปเจอมิตรภาพที่ดีจริงๆเลยนะ
ครับ
ในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยที่ไปมาทั่วเลยเนี่ย
ครับ
ที่ดีที่สุดเลยคือเขาบิน
เขาบินนะ
ใช่ครับ
ครับ
คือทุกวันเนี้ยที่ผมแบบ ฟื้นตัวได้เร็วอ่ะ เรียกว่าสร้างตัวได้เร็วคือพวกเพื่อนๆช่วย ไม่ว่าผมจะทำเพลงจะทำ
อืม
TikTok หรือจะทำอะไรทุกอย่าง YouTube คือพวกเพื่อนๆช่วยดันทั้งนั้นเลย
ครับ
ครับจะเป็นเหม่งปากดำนะ โอ๊ตคอไลน์
ครับ
อย่างนี้คือโอ๊ตคอไลน์นี่
โอ๊ตคอไลน์สระบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
คือนี้จะเป็นเพื่อนสนิทผม
ครับครับ
เลาะยานาวาอย่างเงี้ยคือจะร้องเคยร้องเพลงด้วยกันทำดนตรีด้วยกันข้างในอะไรเงี้ย
เลาะ อืม
คือผมมาเจอเพื่อนที่ดีที่นี่แหละโคตรฟุกเลย ประกาศอภัยเดือน ตุลา64ผมกลับบ้านอ่ะตุลา64ประกาศอภัยมามีผมหนึ่งในนั้นที่ได้อภัยโทษ ปลดล็อก
อ๋อโหนี่ขนลุกเลยคือ ตั้งใจทำมาตอนนั้นตั้งแต่ที่ไม่ได้ลูกแรกตั้งแต่ปี 58แล้วก็ตามมาอีก5ลูกที่ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ไม่ได้
58แล้ว59 50 61 62 63 64หลังจากนั้นอีก7ปีปี 64
ใช่ 6 ปี6 ปีทั้งหมดผมอยู่ที่นั่น6 ปี
ปี64
ได้อภัย
ได้เฉย
ได้เฉย
เนี่ย